สวัสดีเพื่อนๆและกัลยาณมิตรทั้งหลาย ก่อนที่ทุกท่านจะรับชมคลิป ฝากกดติดตาม กดไลค์และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับชาวราศีพฤษภทุกท่านนะครับ ชาวราศีพฤษภถือได้ว่าเป็นราศีที่สองของปีโหราศาสตร์และเป็นที่รู้จักในสัญลักษณ์ของงัวชาวราศีพฤษภเป็นคนซื่อสัตย์มัธยัสถ์ใจดีและมีลักษณะของคนที่ดูดีมีเสน่ห์ มีเสียงที่น่าชวนให้ฟังถ้าต้องการแรงงานในการเก็บเกี่ยวผลไม้แล้วก็ชาวราศีพฤษภจะเป็นคนแรกที่ไปช่วยอย่างแน่นอนและเต็มที่ชาวราศีพฤษภรักทุกอย่างที่ดีและสวยงามและพวกเขามักรายล้อมไปด้วยสิ่งต่างๆที่น่าพึงใจผู้คนที่เกิดในราศีพฤษภมักชอบอะไรที่กระตุ้นความรู้สึกและสัมผัส สวัสดีครับกัลยาณมิตรทั้งหลาย ในวันนี้อาจารย์ก็จะมาทำคลิปเพื่อเติมกำลังใจกำลังกายให้กับทุกท่านนะครับสำหรับคนที่ท้อสำหรับคนที่มีปัญหานะครับ ก่อนอื่นเลยอาจารย์ก็ต้องขอเกริ่นไว้ก่อนว่าการทำคลิปแบบนี้ไม่ได้ทำขึ้นมาเป็นดวงรายบุคคลนะครับเป็นการจับไพ่ ถ้าเกิดว่าท่านเลือกที่จะเปิดคลิปเข้ามาดูนั่นหมายความว่ามันเป็นพลังงานของท่านนะครับและก็ไม่มีผิดไม่มีถูกนะครับฟังเพื่อให้มีกำลังใจนะครับอย่างน้อยๆได้ฟังได้ยิ้มได้ก็ยังดีนะครับ เพราะทุกวันนี้เราเจอแต่ความเครียดมาเยอะแล้วและ สิ่งที่สำคัญที่สุดตอนนี้ก็คือกำลังใจนะครับหลายท่านที่ขาดกำลังใจก็คิดสั้นก็มีเยอะแยะนะครับ และวันนี้เราจะมาในหัวข้อ บุญบารมีที่ท่านได้สะสมมาจะนำพาให้ท่านได้พบเจอโชคลาภทางด้านการเงินนะครับ ในช่วงนี้ตั้งแต่สิงหาคมจนไปถึงตุลาคมนะครับ ตอนนี้เราก็จะมาดูในเรื่องของบุญกุศลของท่านนะครับจากบุญกุศลที่ท่านได้ทำได้สะสมมานะครับ ช่วงนี้นั้นท่านก็มีความต้องการในเรื่องของการเงินนะครับไม่ใช่ท่านนะครับคิดว่าหลายๆท่านเลยล่ะครับและบุญกุศลที่ท่านได้ทำมามันจะค่อยๆส่งผลให้ท่านนะครับ แถมบุญนี้อาจจะได้เป็นก้อนๆเลยก็ว่าได้นะครับ ไอ้ที่ว่าก้อนๆนี้อาจจะขายที่ได้หรือเปล่าขายบ้านขายคอนโดได้หรือเปล่าหรือว่าอาจจะถูกหวยก็ไม่ทราบได้นะครับแต่มันเป็นพลังงานของไพ่ที่ขึ้นมานะครับย้ำนะครับไม่ใช่ทุกคนนะครับ ซึ่งท่านมีโอกาสจะได้ภายใน3เดือนนี้นะครับ แต่อาจารย์ไม่สามารถที่จะกำหนดวันให้ได้นะครับ คือลึกๆในใจของท่านตอนนี้นะครับท่านต้องการได้เงินสักก้อนที่จะมาใช้ในการวางแผนในการทำอะไรสักอย่างในช่วงนี้ที่ท่านกำลังคิดที่ท่านกำลังวางแผนเอาไว้นะครับซึ่งท่านมีโอกาสที่จะได้แน่นอนนะครับ ซึ่งในความเป็นจริงแล้ว คือความรู้สึกลึกๆของท่านเองนั้นนะครับก็มีความเชื่อว่า ถ้าไม่ลงมือทำก็ไม่ได้นะครับหมายความว่าท่านเชื่อว่าลาภผลต่างๆนะครับเงินทองต่างๆจะได้มาจากการลงมือลงแรงทำซึ่งท่านคิดถูกแล้วนะครับหมายความว่าถ้าท่านมีโอกาสได้แหล่งทุนมาท่านจะดำเนินการธุรกิจดำเนินในแผนที่ท่านได้วางไว้นั้นนะครับมีโอกาสที่จะเกิดผลสำเร็จในระยะยาวนะครับ เหมือนลึกๆเนี่ยท่านก็เป็นคนเก่งอยู่นะเป็นคนที่ค่อนข้างเชื่อมั่นในตนเองนะครับเป็นคนที่สร้างพลังบวกให้กับตัวเองอย่างมากเหมือนกันประมาณว่าถ้าฉันไม่ได้ฉันก็จะไม่ยอมนะครับ ซึ่งสิ่งเหล่านี้อาจารย์คิดว่ามันเป็นสิ่งที่ดีมากๆนะครับหากท่านคิดเช่นนี้ได้นะครับถือว่าถ้าพูดเกี่ยวกับ กฎของแรงดึงดูดนะครับก็มีโอกาสอย่างมากเลยที่จะดึงดูดให้ได้ตามความคิดของท่านนะครับขอเพียงท่านอย่ายอมแพ้ท่านไม่หยุดนะครับท่านอย่าหยุดท่านจงเชื่อมั่นในความคิดนี้ต่อไปนะครับอีกไม่นานนะครับภายใน3เดือนนี้ท่านจะเห็นการเปลี่ยนแปลงอะไรสักอย่างแน่นอนซึ่งการเปลี่ยนแปลงนี้จะทำให้ท่านยิ้มได้เลยนะครับ และที่สำคัญไพ่ขึ้นมาเตือนว่าไอ้สิ่งที่ท่านบนบานสิ่งที่ท่านอธิษฐานจิต สิ่งที่ท่านร้องขออยู่นั่นนะครับ เขาเรียกว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของท่านน่ะ ไม่ว่าท่านจะบูชาพระองค์ใดอยู่ตอนนี้นะ พวกเขาเหล่านั้นนะครับได้รับรู้แล้วนะแต่เพียงแค่ว่า ท่านต้องรอเวลานะสิ่งศักดิ์สิทธิ์กำลังจัดสรรให้ตามบุญวาสนาที่ท่านได้ทำที่ท่านได้สะสมมานะท่านต้องใจเย็นๆนะครับไม่ใช่ว่าร้องขอแล้วอ้อนวอนแล้วจะต้องได้ทันทีนะครับคนเราบุญวาสนาที่ทำมาไม่เท่ากันนะครับดังนั้นแล้วเวลาของคนก็จะไม่เหมือนกันนะครับ ความสุขความทุกข์ของแต่ละคนก็จะมาไม่ใช่เวลาเดียวกันนะครับ สรุปคร่าวๆนะครับจากการที่จับมานี้นะครับจับไพ่มานี้ถือว่าพลังงานค่อนข้างดีนะครับเรียกได้ว่า สิ่งที่ท่านคิดสิ่งที่ท่านหวังลึกๆนั้นนะครับมีโอกาสที่จะเป็นจริงสูงมากนะครับขอเพียงให้ท่านเชื่อมั่นแบบนี้ต่อไปนะครับ ทำไมพลังงานไพ่ถึงขึ้นมาแบบนี้นะครับเรียกว่าที่ผ่านๆมาเนี่ยท่านนี่ก็ค่อนข้างที่จะเป็นคนดีคนหนึ่งเลยนะครับเป็นคนที่ช่วยเหลือคนอื่นเนี่ยเขาเรียกว่าช่วยจนสุดตัวเลยก็ว่าได้ช่วยจนตัวเองไม่มีอันจะกินก็ยังช่วยนะครับความใจดีความมีเมตตาเนี่ยมันไม่ใช่มีกันทุกคนแต่ท่านนั้นมีมันอยู่ติดตัวนะครับเรียกได้ว่าเป็นคนที่ไม่ค่อยเอาเปรียบคนถ้า ได้โอกาสที่จะเอาเปรียบคนนี้ท่านจะรู้สึกผิดอยู่ในเขาเรียกว่าไม่อยากจะทำนะครับ แต่ว่าโชคชะตาก็เหมือนเล่นตลกกับท่านนะทำดีมาตลอดแต่ก็โดนกลั่นแกล้งแต่ก็โดนเอาเปรียบมาตลอด แต่ไม่ต้องกังวลอีกต่อไปแล้วนะคือถ้าท่านได้เข้ามาฟังคลิปนี้แสดงว่ามันเป็นพลังงานของท่านเรียกได้ว่าสิ่งดีๆเบื้องบนท่านกำลังจัดสรรให้นะ คำแนะนำนะครับ ในช่วงเวลาต่อไปนี้นะครับถึงแม้ว่าจะเจอปัญหามากแค่ไหนนะครับเจ็บปวดได้เสียใจได้อยากจะร้องไห้ก็ระบายออกมาเลยนะครับขอเพียงอย่ายอมแพ้ขอเพียงอย่าเปลี่ยนความคิดของท่านนะครับและสิ่งที่ท่านหวังจะเป็นจริงอย่างแน่นอนนะครับและสุดท้ายก่อนจะจากกันไปนะครับอาจารย์ก็ต้องขออวยพร ให้กับทุกๆท่านนะครับที่ได้ฟังคลิปนี้จงมีสุขภาพที่ดีนะครับโดยเฉพาะสุขภาพจิตสุขภาพใจนะครับขอให้มีพลังกายขอให้มีพลังใจมีแรงสู้ในทุกๆด้านนะครับมีความโชคดีในทุกๆด้านขอให้มีพลังเปี่ยมล้นในทุกๆวันเพื่อที่จะต่อสู้กับปัญหาที่จะเข้ามานะครับ และสิ่งที่สำคัญก่อนส่งท้ายนะครับเมื่อท่านมีโอกาสที่จะลืมหูลืมตาได้แล้วอย่าลืมสร้างบุญให้ตัวเองด้วยนะครับแบ่งเงินนั้นไปช่วยเหลือคนที่ด้อยโอกาสด้วยนะครับท่านก็จะเจริญยิ่งๆขึ้นไปนะครับขอให้ท่านโชคดีครับสวัสดีครับ